ทำหน้าไม่ดีหน่อยได้ปะ รีบรีบถ่ายไปรีบส่งจานไปงานสุดท้ายละ กูจะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ามึงอีก
จะถ่ายปะ
ก็ดูมึงทำหน้าดิใครจะมี feel อยากถ่ายวะ
กูต้องทำหน้ายังไงมึงถึงจะพอใจอ่ะ
เห็นปะ ในเมื่อมึงรับคำตอบไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมึงจะมาบอกชอบกูทำไมวะเป็นเพื่อนกันอ่ะมันก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้รับคำตอบไม่ได้ ก็มึงไม่เหมือนเดิมอ่ะให้กูทำไง นี่กูก็ย้ายออกจากหอให้มึงแล้วไง
ถ้าไม่มีงานคู่เชี่ยเนี่ยกูไม่อยากเจอหน้ามึงหรอก
กูก็ไม่อยากเจอหน้ามึงเหมือนกัน แต่กูก็ไม่น่าชอบมึงเลยด้วย
มึงรู้ด้วยนะ ว่ามึงอ่ะเป็นคนทำทุกอย่างพัง ถ้ามึงไม่บอกชอบกูอ่ะเราคงไม่ต้องมาเสียเพื่อนกันหรอก แล้วมึงก็ดูไม่ออกหรอ กูอ่ะไม่ได้ชอบมึง
จะถ่ายปะ ถ้าจะถ่ายก็หุบปาก
เต
ทำเชี่ยอะไรเนี่ย
เต มึงจริงๆด้วย กูโคตรคิดถึงเลย
ฮะ เมื่อกี้มึงด่ากูชอดชอด ตอนนี้มึงมาบอก คิดถึงกู มึงเล่นอะไรเนี่ย
ไอเต มึงจำกูไม่ได้เหรอ กูเต ชื่อเดียวกับมึงอะ
เออใช่มึงเต
เฮ้ย ทำไมหน้ากูเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่หน้ากูนี่
มึงพูดอะไรอ่ะ กูกลัวแล้วนะ
ไอ้เต แม่กูชื่อวรภา พ่อกูชื่ออภิวัฒน์ ใช่ป่ะ
พ่อมึงอ่ะ อภิวัตร แต่ แม่มึงอ่ะ ชื่อสมใจ อะไรของมึงเนี่ย
กูว่ากูข้ามภพมาว่ะ แต่ภพเนี้ยพ่อกูไม่น่าแต่งงานกับแม่วรภา หน้ากูก็เลยไม่เหมือนตัวกู
อ๋อ ช่วยด้วย
เบาๆดิ กูกำลังทำความเข้าใจอยู่ เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟัง
มึงกำลังจะบอกว่า มีอีก multiverse หนึ่งที่เหมือนกับเราตอนนี้ แล้ว มึงก็มาจากที่นั่น
ก็เหมือนกับ โลกคู่ขนานอะ
เดี๋ยวนะ เอาใหม่ คือมึงมาที่นี่ได้ยังไง
ก็ กูไปเจอร้านถ่ายรูป เก่าๆ แล้วอยู่ๆกูอยากถ่ายรูปขึ้นมา แล้วพอกูเข้าร้านไป เจ้าของร้านอะแล้วแก่คนหนึ่งก็ กดถ่ายชัตเตอร์ กูรู้สึกเหมือนกูวับ มา กูเจอมึงคนแรกโคตรดีใจเลย
นี่กูกำลังเจอเหตุการณ์สลับร่างข้ามภพข้ามชาติเหมือนในละครเหรอวะเนี่ย คือตอนเนี้ยกูยังทำใจเชื่อมึงไม่ได้นะ มึงไม่ได้แกล้งกูใช่ปะ
อืมไม่
มึงไม่ได้ผีเข้าใช่ปะ
อืมไม่
งั้นคืนนี้ดึกแล้วอะกูว่ามึงกลับไปก่อนนะ
เดี๋ยวมันดิ กูขออยู่กับมึงก่อนได้ไหมอะ พ่อคิดถึงมึงเลยอะ
มึงเกลียดกูจะตาย มึงจะมาคิดถึงกูทำไม
กูไม่มีวันเกลียดมึง นี่โลกนี้เราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันหรอ
บ้า ไม่ใช่แล้ว มึงไม่ได้เป็นแฟนกู
มึงเป็นแฟนกูที่ตายไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว ที่ที่กูมาไม่มีมึงอยู่มา4 ปีแล้ว กูคิดถึงมึงทุกวันเลยนะ กูขออยู่กับมึงไม่ได้หรอวะ
แต่เตนี้กับเตนั้น ถึงจะหน้าตาเหมือนกัน แต่มันคนละคนกันนะเว้ย
กูรู้
เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย แล้วถ้ามึงผีเข้ามาจริงๆกูจะทำไงอะวันนี้มึงกลับไปก่อนนะ เผื่อตื่นนอนขึ้นมาอะไรอะไรมันจะดีขึ้นอะ
ทำไมมึงไล่กูบ่อยจังอะหรือมึงไม่ได้ชอบกูแล้ว ที่นี่โลกนี้เราไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ปะงั้นกูก็ไม่น่ารู้เรื่องนี้ มึงมีปานแดงรูปหัวใจตรงนี้
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
กูบอกแล้วเราเป็นแฟนกันจริงๆ กูขออยู่กับมึงก่อนได้ไหม กูไม่ทำอะไรมึงหรอก
นี่เราสองคนเคยได้กันแล้วเหรอ ผ้าห่ม
เออ ที่นี่คือที่ไหนกูไม่เคยมาเลย
ก็สตูดิโอกูไง ธุรกิจครอบครัว
แล้วทำไมมันถึงมานอนเนี่ย
ก็มึงอะไล่กูออกจากหอ
เอาจริงดิ ทำไมเตโลกนี้ถึงไม่ชอบมึงวะ ถ้าเป็นกูนะ กูจะนอนกอดมึงทั้งวันทั้งคืน กูจะไม่ไล่มึงไปไหนหรอก
พอพอพอเลิกพูดเลย นอนได้แล้ว
ถ้าเป็นอีก multiverse นึงนะ เราคงคบกัน6 ปีแล้วก็เราก็คงรักกันมากๆ
ถ้าเรื่องที่มึงบอกว่ามึงทะลุมัลติเวิร์สมาเป็นเรื่องจริง มึงไม่อยากกลับไปหรอ
กูอยากอยู่ที่ที่มีมึงมากกว่า
แล้ว ตอนที่กูตายอะ มึงรู้สึกยังไง
เหมือน โลกนี้ไม่มีความสุขเลยอะ งั้น มึงลองให้กูจีบมึงใหม่ไหมอะ โอ๊ย ตก กูไปก่อนนะ
แล้วจะไปไหน
ก็กลับหอไงเตรียมตัวไปเรียน
รู้เหรอว่าหออยู่ไหนอะ
ใช่รัชดา32แยก7ปะ
ใช่
ที่เดิมเป๊ะ ก็ที่เดิมอีกโลกที่กูมาไง ดีแล้วไอ้เตที่ไปแทนกูอ่ะจะได้ไม่งง ไปแล้วเจอกัน เครียดอะไรวะเนี่ย สั่งข้าวมาไม่ใส่ผักแล้วเขาใส่ให้เหรอ
ไอเต มึงว่า ไอเตอีกคนนึงป่านนี้จะเป็นยังไงวะ
กูว่ามันคงในใจตาแหละมั้ง พอมันในหน้ากูไปอ่ะ กูหลอกกับมันอีก
กูเริ่มอยากเห็นหน้ามึงแล้ว
มันเป็นอะไรปะเนี่ย
กูรู้สึกว่า เรื่องทั้งหมดนี้ไม่ถูกต้องว่ะ กูว่า มึงควรกลับไป
มึงมาจากการถ่ายรูปใช่ไหม งั้น กูจะลองถ่ายรูปมึงอีกครั้งเพื่อให้มึงกลับไป
เต กูรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันถูกกำหนดไปหมดแล้วเว้ย มึงไม่คิดว่ามันเป็นโชคชะตาบ้างเหรอวะ มึงไม่ชอบกูแล้วเหรอ
ชอบดิ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้ป่ะวะ เราจะมีความสุขกัน ทั้งๆที่อีกคนจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้อะเหรอ
แต่กูไม่ได้เป็นคนกำหนดเรื่องนี้นะเว้ย กูแค่เข้าไปถ่ายรูป อยู่ๆกูก็มาโผล่ที่นี่ มึงรู้ปะ กูโคตรดีใจเลยที่กูได้มาเจอมึง แต่ตอนเนี้ยโคตรเสียใจเหี้ยเลย ที่มึงไล่กูกลับไปอะ
กูดีใจที่ได้เจอมึงนะ กูอะชอบมึงมาตั้งนานแล้ว แล้วเตที่ชอบกูเหมือนกัน ก็มาสักที มึงรู้ไหม ในเวลาเกือบ 24 ชั่วโมงที่เราเจอกันนะ กูแอบวาดฝันไปถึงตอนที่เราคบกันเลยนะเว้ย ก็มึงบอกเองนี่ว่าอีกโลกหนึ่งเราคบกันนะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง จะมีความสุขแค่ไหน มึงจะพากูไปเที่ยวที่ไหนบ้าง กูขอโทษนะ เมื่อคืนนะ กูแอบขโมยหอมมึงด้วย ถ้าเรามีความสุขกันสองคนแล้วอีกคนไม่มีอ่ะ มันจะผิดปะวะ กูว่ามึงกลับไปอ่ะดีแล้ว
เรากำลังจะลาใช่ไหมกูว่ากูควรกลับไปจริงๆที่มึงว่าแหละเราอ่ะก็ไม่ควรเห็นแก่ตัวเนาะแต่กูได้มาเจอมึงอีกครั้งนึงอ่ะกูก็มีความสุขมากแล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่มีมึงอยู่อะกูก็อยู่ได้กลับไปก็เหมือนกันแหละไม่ว่าจะโลกไหนๆอ่ะกูก็รักมึงเหมือนเดิมเว้ยในเรื่องขอโทษอ่ะไม่ต้องขอโทษกูหรอกนะเว้ยเพราะเมื่อคืนอ่ะกูก็แอบหอมไปหลายฟอดเหมือนกัน กูกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะ เอาไงต่ออะ